ออมสินก็ลงแล้วนะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดค่ะ ขอเข้ากลุ่ม VIP หน่อย นะฮะ อ่ะ 7,000 ท่านสวัสดีค่ะกลุ่ม VIP กลุ่มแท้กลุ่มจริงนะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดมันลงเราลงไปนานแล้วเราให้ไปนานแล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มใบเต็มลงให้แล้วนะ ออมสินลงแล้วนะโอเคนะ ใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางเข้ากลุ่ม VIP จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะปักหมุดไว้ให้แล้ว รับแค่รอบไม่เกินบ่ายสอง นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะทันกี่คนก็ได้แค่ไหนแค่นั้นขอรับปิดรับแค่บ่ายสองนะคะ เลขอันเยอะเนาะอันเยอะมาก อันเยอะจน ปวดหัวเลย เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเต็มไหม แต่เมื่อกี้เช็คมันไม่เต็มนะ งวดนี้คือ เลขน่ากลัว น่ากลัวมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่จะให้ตอนนี้มัน ไม่ใช่หรอปิดจังว่าน่ากลัว พิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูบอกแม่ ถ้าชอบตามนะไม่ชอบผ่าน นะฮะ ถ้าคุณชอบคุณตามได้เลยแต่ถ้าไม่ชอบคุณผ่านได้เลยนะเพราะว่าเลขเนี้ย ตอนนี้เอาเมื่อกี้ดูอะไรยังนะยังไม่ปิดนะ อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP อยากได้ใบเต็มจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ รับเข้ากลุ่ม VIP แค่รอบบ่าย 2 โมงนะคะทันคือทันไม่ทันคือไม่ทันนะ เอาแค่รอบบ่าย 2 โมงนะคะ บอกเจ๊ขอเข้ากลุ่ม VIP หน่อยค่ะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดนะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด ร้อนมากเลยอ่ะ 8,700 นะคะขออีกหนึ่งแชร์ ขออีกหนึ่งแชร์ค่ะ หนูขออีกหนึ่งแชร์ กลุ่มปิดรับบ่ายสองนะคะใครทันก็ทันนะคะใครอยากเข้าเข้าใครไม่อยากเข้าไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ เดี๋ยว โอ้ ขึ้นมากเลยวันนี้อ่ะ 9,000 แล้วอ่ะ อีกหนึ่งแชร์แม่ยังไงก็ได้ 10,000 เดี๋ยวเขียนก่อน กดดันมาเลยงวดนี้กดดันบอกเลยกดดันมาก กดดันมากเลย อ่ะ 1,800 แชร์เองแม่อ่ะ อีกหนึ่งแชร์หนูขอให้แค่หนึ่งแชร์แตะหมื่นไปเลยเอาเร็วหนูเขียนให้นะ เอาเขียนใส่กระดาษเล็กๆพอ อ่ะเร็ว เข้ากลุ่มแนวทางเข้ากลุ่ม VIP นะคะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุดรับเพียงแค่รอบบ่ายสองเท่านั้นนะคะใครทันคือทันใครเข้าทันคือทันนะใครไม่ทันไม่เป็นไรนะรอบหน้าเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดกลุ่มใหม่เดี๋ยวเปิดกลุ่มเพิ่มก่อน น่าจะเต็มแล้ว ใบเต็มลงให้ในกลุ่มแล้วเดี๋ยวแต่รอบเนี้ยแต่ไลน์เนี้ยจะปล่อยแค่อ่ะ สวัสดี 10,000 ท่านนะคะอ่ะ พิมพ์พร้อมนะ เอาแค่นี้แหละอ่ะ 10,000 พอ capture ค่ะ อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ อ่ะเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะ 10,000 คน ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ จิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด ใบเต็มลงแล้วนะคะ จะอ่ะเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มเดี๋ยวให้มินลงอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเปิดกลุ่มเพิ่มก่อน เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ เต็มแน่เชื่อหนู เลขนี้ดัง แต่ตอนนี้เช็คแล้วยังนะ ตอนนี้เช็คแล้วคือยัง ตอนนี้เช็คแล้วคือยังนะ อ่ะพิมพ์เลยค่ะชอบตามไม่ชอบผ่าน ตัวนี้หนูชอบมาก มันเนื่องด้วยมาจาก35 35มันดังแล้วก็ตัวหนูฮะชอบ35หนูกลัวมันลด หนูกลัวมันลดนะคะ25ค่ะ ใคร capture พิมพ์25ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ ขอเข้ากลุ่มหน่อยค่ะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปักหมุด กลุ่ม VIP กลุ่มแท้แน่นอนนะคะชื่อไลน์จะเป็นชื่อไลน์ว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขเด็ดนะคะ
หน่อยค่ะจิ้มลิงก์ไลน์ที่ปัก
ทันคือทันนะรอบบ่ายสองนะคะกลุ่มปิดรับรอบแค่รอบบ่ายสองนะคะใบเต็มลงแล้วในกลุ่ม นะคะใบเต็มลงแล้วในกลุ่ม ใครทันคือทันใครไม่ทันไม่เป็นไรนะเอาไว้รอบหน้านะคะติดตามได้ไปก่อนนะ
แค่รอบบ่ายสองนะคะใบเต็มลงแล้วใน
อ่ะจิ้มลิงก์ไลน์เลยค่ะถ้าอยากเข้ากลุ่มจิ้มลิงก์ไลน์นะคะใครอยากเข้าเข้าไม่เข้าไม่บังคับนะคะไม่ซีเรียส
ได้ไปก่อน
นะคะ โอเคนะกดแชร์แล้ว
จิ้มลิงก์ไลน์เลยค่ะถ้าอยากเข้า
เต็ม ฉันไม่อยากปล่อยเลขเลยปล่อยเลขเดี๋ยวเอาไปเต็มไปเต็มไปเต็มไปอั้นเดี๋ยวเอาไปอั้นไปอั้นนะฮะ เตรียมค่ะ25ค่ะแม่รวยๆค่ะ โชคดีค่ะโชคดี ใครเข้าเข้านะ ตอนนี้แอดมินกำลังไล่ดึงไล่ตอบเข้ากลุ่มนะคะใครจะเข้ากลุ่มนะคะ ตอบช้าหน่อยขออภัยเริ่มอั้นแล้วค่ะเหรอ นี่เมื่อกี้เช็คแล้วนะยังนะเธอฉันไม่ก่อนฉันให้นี่ฉันไปเช็คมาแล้วนะยังนะ มันไวขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ทุกคนมันไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้มันไวขนาดนั้นเลยเหรอ25ชอบมากชอบ35 25เนี่ยงวดเนี้ยชอบ ไม่รู้เป็นชอบอะไรชอบมาก นะฮะคือมันไม่รู้อะชอบนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันรัฐบาล เดี๋ยวงวดนี้มีเลขพิเศษให้นะฮะ แต่อยู่ในกลุ่มเจ๊จะลงให้ก่อนอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวใครที่อยู่ในกลุ่ม79โอ้ร้อน อ่ะรวยๆโชคดีค่ะแม่เหลือ70เองเธอไวมากขนาดนั้นเลยเหรอ เธอขนาดนั้นเลยเหรอ